ตอนนี้รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ กำลังพ่นพิษ ตามหลักที่เรียกว่ารัฐธรรมนูญปราบโกง การยุบพรรคภูมิใจไทยไม่ยุบพรรคภูมิใจไทยจึงมิใช่สาระสำคัญนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของ การ ยื่นยุบพรรค นะฮะภูมิใจไทย นะฮะการยุบพรรคภูมิใจไทยรอบนี้จัดหนักจัดเต็มฮะหลังจากที่ ดี เอส ไอ กกต.จัดหนักจัดเต็มเอาผิด นะครับสวฝั่งน้ำเงินที่มีการโกงการเลือกตั้งนะครับแล้วก็มีการเตรียมกันหนึ่งขั้น จะยื่นศาลให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
สำคัญวันนี้ที่ดิฉันจะมาร้องก็คือ ชัยชนกชิดชอบ ซึ่งเป็นลูกของเนวินชิดชอบซึ่งเป็นเลขาธิการพรรค ซึ่งมีกระบวนการแล้วก็สามารถที่จะเห็นเส้นทางการเงินได้ดีแล้วสิ่งสำคัญก็คือหัวหน้าพรรคค่ะ หัวหน้าพรรค ชื่ออนุทินชาญวีรกุลซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ถ้าจะมองเห็นว่าดิฉันมีหลักฐานว่า เมื่อเลือกตั้งสวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ท่านหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยได้เรียกสว ที่ผ่านการเลือกตั้งได้ได้รับการรับรองเข้าไป ที่โรงแรม โรงแรมหนึ่ง ชื่อว่าภูแมนเพื่อให้สวเหล่านั้น ได้เขียนใบลาออก เพื่อที่จะเป็นหลักการว่า พวกนี้จะต้องอยู่ภายใต้การสั่งการของพรรคภูมิใจไทยค่ะ และอีกท่านหนึ่งซึ่งมีความผิด ที่เข้าองค์ประกอบก็คือ คุณสุขสำรวยนะคะซึ่งเป็นสามคนที่ดิฉันเอาความผิดมาให้กับกกต.เพื่อประกอบการพิจารณายุบพรรคการเมืองแล้วก็เสนอ ต่อศาล รัฐธรรมนูญต่อไปนะคะ
เอาเอกสารหอบเอกสารไปที่กกตยื่นยุบพรรคภูมิใจไทย
มีคนรายงานมาแต่ยังไม่ได้เห็นรายละเอียด เหรอ
ยื่นแล้วยื่นแล้วค่ะ
แต่ว่าเห็นเขาเขาเขาพูดไม่จริงนี่เขาเขาโกหกทุกเรื่องเลย
เขาบอกเขามีหลักฐานเอกสารว่าวันคุณอนุทินเนี่ยนัดให้ผู้สมัครสวไปที่โรงแรมพูแมนแล้วก็ให้เซ็นเอกสาร
ก็ ไม่มี เขา โกหกตั้งแต่บอกอะไรมาคุยกับผมที่รัฐสภา
ลาออก
ผมเนี่ยรู้จักเขาตั้งแต่สมัยอยู่พรรคชาติพัฒนาแล้วเขาก็เป็นอย่างนี้แหละ การที่ผมปัดปัดบอกให้ไปคุยคนนู้นคือคือนั่นผมสุภาพแล้วจริงๆผม หน้ายังไม่อยากมอง นะ เพราะว่ารู้ว่าเขาเป็นคนยังไง แล้วเขาก็มาดักรออยู่หน้ารัฐสภาเนี่ยแล้วก็พูด จะมาขอเสียงสวสวขอสนับสนุนใครจะไปสนับสนุนนะ พูดง่ายๆถ้าพูดภาษาหยาบๆนะคือรำคาญนะ ถ้าถ้าพาดพิงสิ่งที่ผมบอกก็คือถ้าพาดพิงพรรคภูมิใจไทยพาดพิงคนภูมิใจไทยภูมิใจไทยก็ใช้ สิทธิทางกฎหมาย ต้องพร้อมเพราะเราเราเป็นพรรคการเมืองอยู่ดีจะให้ใครมา ด้อยค่าหรือมา เอ่อ กล่าวโทษแล้วก็ทำให้เกิดความเสียหายผมก็ต้อง ต้องต้องรักษาคุณค่าของพรรคเพราะว่าให้มันสมกับ ความไว้วางใจที่ประชาชนเขาเลือกสสมาให้พรรคภูมิใจไทยทั้งเจ็ดสิบคน
มองไหมคะว่ามันจะไม่จบแค่นี้อาจจะมีการเรียกเรียกมีการออกหมายเรียกรัฐมนตรีคนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับพรรคภูมิใจไทย
ถ้ามันเป็นพรรคภูมิใจไทยอีกพรรคภูมิใจไทยจะทำยังไง
ก็ฟ้อง
ยินดีค่ะ เพราะว่าพี่ก็ เตรียมอยู่แล้วว่าในเมื่อเรามายื่นแล้วเราก็เล่นงานใหญ่ก็คือยุบพรรคเพราะฉะนั้นกระบวนการยุบพรรคมันก็ต้องมีสมาชิกพรรคนู่นนี่นั่นที่เป็นเดือดเป็นร้อนก็เป็นธรรมดาเพราะว่าเมื่อคืนนี้พี่ก็เตรียมตัวแล้วก็ดูเอกสารตัวเองแล้วก็ดูข้อมูลก็ไม่กลัวค่ะคิดว่า ในเมื่อในเมื่อเรากล้า กล้าที่จะชนแล้วเราก็กล้าที่จะเจ็บแล้วก็รู้ด้วยว่าพี่เจอกับอะไร พี่เจอกับอะไรแต่พี่มั่นใจ ในกระบวนการยุติธรรม มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองทำว่าเอ่อได้ทำไปเพื่อปกป้อง ระบอบประชาธิปไตยปกป้องรัฐธรรมนูญแล้วก็คนก็เห็นทั้งหมด เป็นประจักษ์พยานด้วยว่ากระบวนการนี้มันเกิดขึ้นทั้งประเทศเกิดขึ้นช็อก โลกช็อกประชาชนคนไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการนี้มันมีเส้นทางการเงินมันมี ผู้ที่ เป็น จำเลยเยอะแยะมากมาย รวมถึงคนที่จะฟ้องเรานั่นแหละ ก็อยู่ในกระบวนการที่ เราได้มีการสืบสวนสอบสวนแล้วก็มีข้อมูล ชัดเจนแน่นหนาพอสมควร ที่ทำให้พี่มีความกล้า ที่จะมายื่นตรงนี้ค่ะ
ภูมิใจไทยแพ็กกับทุกพรรคแม้กระทั่งพรรคฝ่ายค้านถ้าเกิดทำเรื่องที่มันเป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองต่อประชาชนก็พร้อมพร้อมหมดทุกอย่างครับเราเอาประชาชนเป็นหลักไม่มีครับยืนยันเลยไม่รู้ใครไปไปไปพูดนะครับเราก็ทำงบประมาณมาด้วยกันนี่ใช่ไหมแล้วก็ก็ผ่านคณะมนตรีไปที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วงบประมาณมีประโยชน์ต่อประเทศต่อประชาชน นะกระทรวงมหาดไทยกระทรวงเดียวที่ผมดูอยู่ ก็สี่แสนล้าน กระทรวงศึกษาธิการก็อีกประมาณห้าแสนล้านกระทรวงอวอีกสองแสนล้าน กระทรวงแรงงานอีกสองสามหมื่นล้าน เฉพาะส่วนที่ผมกำกับดูแลอยู่เนี่ยอยู่ในงบประมาณที่เกือบล้านล้านน่ะแล้ว ถ้าไม่ไม่ไม่ เห็นชอบหรือหรือจะถ้าจะไปโหวตคว่ำเนี่ยมันจะผ่านครม.ไปได้ยังไงแล้วรวมรวมไปถึงกระทรวงกระทรวงอื่นๆหน่วยงานอื่นๆอันนี้มันเป็นเรื่องของรัฐบาลเราต้อง แล้วก็เป็นเรื่องของประชาชนเราเราต้องเราต้องให้การสนับสนุนอยู่แล้วเพราะเป็นงบประมาณที่เราทำเองนะครับ
ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ระหว่างการดำเนินคดีฮั้วสว ของกกต.และ ดี เอส ไอ ต่อสวกลุ่มหนึ่ง ที่เรียกกันว่าสวสายสีน้ำเงิน แล้วก็กำลังลุกลาม คืบคลานเข้ามา ถึงพรรคภูมิใจไทย เกิดปรากฏการณ์ที่สังคมจับตามองอยู่สามปรากฏการณ์ หนึ่ง คดีฮั้วสวครั้งนี้ คนส่วนใหญ่ คนเกือบทั้งประเทศ เชื่อว่าสวชุดนี้ มีการฮั้วกันจริง ได้มาจากการบล็อกโหวต แล้วก็พรรคภูมิใจไทย น่าจะมีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย จึงทำให้เชื่อว่าสวสายสีน้ำเงิน ที่เขากล่าวหากัน ว่ามีสัมพันธ์ที่ดีหรือมี connection หรือได้มาโดยการสนับสนุนของพรรคภูมิใจไทย จึงเป็นความเชื่อของคนไทยเกือบทั้งประเทศก็ว่าได้ สอง คดีฮั้วสว ถือว่าเป็นผลงานของ ดี เอส ไอ โดยตรง ที่สืบหาพยานหลักฐาน ยิ่งสืบยิ่งพบยิ่งค้นยิ่งเจอ และก็นำพยานหลักฐานนี้มา พิจารณาร่วมกันกับ กกต.ซึ่งเป็นกรรมการร่วม แล้วก็เชื่อว่ากกต.ก็ปฏิเสธข้อเท็จจริงที่ ดี เอส ไอ หามาเนี่ยไม่ได้ จำเป็นต้องดำเนินการต่อ เล่นงานสวกลุ่มหนึ่ง ซึ่งอาจจะลุกลามไปถึง พรรคภูมิใจไทยได้ สาม คดีฮั้วสว เป็นความขัดแย้งทางการเมืองเป็นการชิงไหวชิงพริบ กันทางการเมืองระหว่าง การเมืองสีแดงกับการเมืองสีน้ำเงิน หรือพูดกันตรงๆก็คือระหว่าง พรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทย ที่ หักเหลี่ยมโหดกัน หวังจะเข้ามาคุมเกมทางการเมือง ต่างฝ่ายต่างก็มี หมัดเด็ด จึงทำให้ สู้กันระหว่างสองพรรค ถ้าหากว่า หัวประโยชน์ไม่ได้ สูเอียกันไม่ได้ ก็อาจจะบาดเจ็บกัน ทั้งสองฝ่าย และสุดท้ายก็อาจจะเจรจากัน ซึ่งถ้าหากว่าตกลง หัวประโยชน์กันได้เจรจากันได้ คดีหัวสวก็จบ แต่อาจจะไม่จบไปเฉยๆเพราะอาจจะถูกสังคมกล่าวหาว่าเป็นมวยล้มต้มคนดู ก็อาจจะมีปลาซิวปลาสร้อยสวบางส่วนโดนสังเวยไปได้ไปบ้าง แต่ว่าถ้าจะให้มันลุกลามไปถึงล้มกระดาน เลิกสวทั้งชุดแล้วไปเลือกสวใหม่น่าจะเป็นไปได้ยาก เว้นแต่ตกลงกันไม่ได้ก็ต้องแตกหักกัน อันนั้นก็คือจุดสุดท้ายของคดีหัวสวครับ
ปรากฏว่ากลุ่มสวฝั่งแดง ไปยื่นเอาผิดสวฝั่งน้ำเงินนะครับ ว่าที่สวฝั่งแดงนะครับไม่พอใจนะเพราะ บอกว่าเกิดการโกงการเลือกตั้งเกิดขึ้นมีการหัวเกิดขึ้นมีการเอาคลิปวิดีโอ นะครับไปมอบให้กับคณะกรรมการการเลือกตั้ง และเกี่ยวข้องกับรัฐมนตรี อย่างน้อยสามคนของพรรค ภูมิใจไทยนะครับแล้วก็มีเลขาธิการพรรคเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย นะครับอนุทินชาญวีรกูลก็บอกว่าถึงเวลาชี้แจงก็ไปทำการชี้แจงเพื่อนสนิทของอนุทินอย่าง พลเอกเกรียงไกรนะก็ไปทำการชี้แจงด้วย นะครับ ตอนนี้ทักษิณก็ปากหวานว่าโอ้ย นะอนุทินเนี่ยนะเขาเป็นคนดี นะฮะอุ๊งอิ๊งเอาไว้ใจเป็นกรณีพิเศษ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นปรากฏว่าไงฮะ ก็ มีการ เดินเกม ให้ว่าที่สวหรือสวสำรอง นะครับของฝั่งแดง ไปยื่นยุบพรรคภูมิใจไทยสิ่งที่กลับ ตลปัดทันทีคือภูมิใจไทยที่มีกระแสข่าวตอนแรกว่าจะคว่ำ งบประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนนี้ไม่คว่ำ เอาละสิเขาไม่คว่ำแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น นะครับพอไม่คว่ำแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ตอนนี้คดีความก็หยุดไม่ได้แล้ว นะทวีสอดส่องก็โดนเอาคืนจากสวของภูมิใจไทย นะไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญ นะครับแล้วก็ต่อมามีการไปยื่นเพิ่มเติมให้มีการเอาผิดนอกจากทวีสอดส่องแล้วนะครับซึ่งตอนนี้หยุดปฏิบัติหน้าที่ในการควบคุมกำกับดูแล ดี เอส ไอ นะครับ ก็ยัง นะมีการโดนอีกรอบคือภูมิธรรมเวชยชัย นะโดนคำร้องเพิ่มเติมนะที่ศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้มีการชี้แจงภูมิธรรมก็นำเรื่องไปทำการชี้แจง นะครับตอนนี้ก็หยุดกันไม่ได้อะ ไฟกันหนักจัดกันเต็ม นะครับก็มีรายงานว่าเนวินสั่งจัดหนักทักษิณทักษิณก็สั่งจัดหนักเนวินแต่ที่แน่อนุทินบอกงบประมาณผ่านแน่นอนถึงขั้นมีการไปซื้องูหงงูเห่า เพื่อเตรียมพร้อมนะครับทางงบประมาณไม่ผ่านนะฮะจะพรรคส้มพรรคอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะไปซื้อมาซื้อมาเสร็จเรียบร้อยนะฮะก็จะมาโหวตเรื่องของมารให้ผ่าน หักนะ ฝั่งพรรคประชาชนตอนนี้ก็เริ่มเห็นกันมากขึ้น ผมเรียนหุ้นส่วนฮะเรื่องของการยุบพรรคภูมิใจไทยคงไม่ใช่วันสองวันเนี่ย นะฮะ แต่ตอนนี้การเมืองทุกคนพูดแล้วมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นปฏิเสธไม่ได้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แต่การเปลี่ยนแปลงจะไปรูปแบบไหนยังงงๆกันอยู่นะครับแต่ที่แน่มาตราหนึ่งสี่สี่ ทุกคนกำลังเข้าใจมากขึ้นนักการเมืองต่างๆพรรคการเมืองโดยเฉพาะรัฐบาล กำลังเครียดกำลังวิตกในเรื่องนี้นะครับเพราะ นักการเมืองไม่ว่าจะเป็นสสสว นะครับไม่ว่าจะเป็นครม.เศรษฐาไม่ว่าจะเป็นครม.อุ๊งอิ๊งจะต้องรับผิดชอบทั้งทางแพ่งและทางอาญาถ้ากระทำความผิดจริง นะครับถ้าไม่ได้กระทำความผิดก็รอดไป นะครับแต่ที่แน่ๆ ตอนนี้รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ กำลังพ่นพิษ ตามหลักที่เรียกว่ารัฐธรรมนูญปราบโกงการยุบพรรคภูมิใจไทยไม่ยุบพรรคภูมิใจไทยจึงมิใช่สาระสำคัญนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านปกเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป
ลูกหลานเหลนโลนภายหน้า จะต้องมีพระสุธาอาศัย
อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย
ถึงถูกฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย
สู้
ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตายถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู
บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา
เสียเลือดเสียเนื้อไม่ใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป
ลูกหลานเหลนโลนภายหน้า จะต้องมีพระสุธาอาศัย
อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย
ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหายสู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตายถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู
บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว